อัปเดตสต็อกกลางเดือนมีนาคมบอกเลยนะคะ รถเข้าใหม่เพียบราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 289,000 เท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 5,000 มีรถในสต็อกให้เลือกมากกว่า 50 คัน มีรุ่นไหนกันบ้างเดี๋ยวตามน้องบินมาชมกันเลยค่ะ รถสายทำงานน้องบินก็จัดมาให้ในส่วนของรถตู้ห้องเย็นจ้ะพี่จ๋ามีให้ความสูงเมตร5เมตร8หรือเมตร9ก็มีให้ มีตั้งแต่ปี 2021 เลยค่ะพี่คะราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 499,000 เท่านั้นเอง แถมยังรองรับในส่วนของน้ำยา R40CA ด้วยนะคะ ในส่วนของรถตู้ทึบเชิงพาณิชย์น้องบินก็จัดมาให้แล้วค่ะพี่ขามีให้ทั้งในส่วนของ D-Max และ Revo เลย มีตั้งแต่ปี 2018 ถึงปี 2022 กันเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 319,000 เท่านั้นเอง หากใครที่ชื่นชอบบอกเลยฟรีดาวน์จะเต็มผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 6,000 สนใจแล้วทักหาน้องบินได้เลยตู้ใหม่แกะกล่องจดทะเบียนลงเล่มพร้อมเลยค่ะ สายขนส่งกันแล้ววันนี้จัดให้ในส่วนของสายค้าขายกันบ้างค่ะ กับ Suzuki Carry Food Truck รถปี 2023 กับค่าตัวเพียงแค่ 329,000 เท่านั้นเองค่ะพี่คะฟรีดาวน์จัดเต็มได้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 6,000 คันนี้บอกเลยปีใหม่ไม่ 2,000 เท่านั้นเอง ใครสนใจรีบทักได้เลยนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของหัวเดี่ยวธรรมดาน้องบิดก็จัดมาให้มีให้เลือกตั้งแต่ปี 2018 เลยค่ะพี่คะ ไม่ว่าจะเครื่อง 1.9 3.0 2.4 หรือ 2.8 น้องบิดก็จัดมาให้ชอบตัวไหนบอกเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 289,000 ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 5,000 จัดมาให้ตามคำเรียกร้องกับหัวเดี่ยว4x4 วันนี้น้องบิดจัดมาให้แล้วค่ะพี่ๆคะราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 450,000 กับ 9,000 เท่านั้นเอง ฟรีดาวน์จะเต็มผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 8,000 เท่านั้นของแต่งแน่นแต่งเต็มมาให้แล้วมูลค่ากว่า 50,000 ค่ะพี่คะบอกเลยมีให้เลือกตั้งแต่ปี 2019 ถึงปี 2022 กันเลยใครสนใจ รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของรถคอกน้องมินก็มีมาให้ทั้งเพลาเดิมเพลาลอยไม่ว่าจะเป็นหัวเดี่ยวหรือกระบะแคบก็จัดมาให้ค่ะ จะเป็นในส่วนของเครื่อง 2.8 หรือ 3.0 พี่ๆเลือกได้เลย ค่าตัวเริ่มต้นเพียงแค่ 459,000 เท่านั้นเอง บรรทุกหนักได้ 4-5 ตันดามกระบะให้แล้วบนล่างความสูงรวมมาตรฐาน 10 ชั้นครึ่งนะคะพี่ๆช่วงล่างก็จัดมาให้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแนบสาแหรกตรงเต็งสกีโชคควายคู่ พร้อมจดทะเบียนลงเล่มพร้อมวิ่งงานได้อย่างถูกกฎหมายหากใครสนใจรีบทักได้เลยค่ะ หรือจะเป็นในส่วนของกระบะแคบน้องบินก็จัดมาให้ทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ตัวยกสูงหรือว่าตัวเตี้ยก็ไม่พลาดมีให้ทั้งรีโวและดีแม็กเลยค่าตัวเริ่มต้นเพียงแค่ 399,000 เท่านั้นฟรีดาวน์จะเต็มผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 7,000 หากใครสนใจแล้วนะคะพี่ๆขารีบติดต่อกันเข้ามาให้เลยน้องบินบอกเลยมีให้เลือกอีกเพียบเป็นยังไงกันบ้างคะน้องบินบอกแล้ว ว่าน้องบินเติมสต็อกกันมาให้แบบจุกๆเลยนะคะ พี่ๆไม่ได้มีแค่นี้น้องบินยังมีให้เลือกอีก 2 สาขาเลยด้วยกัน สต็อกแน่นมากกว่า 200 คันเลยค่ะพี่ๆใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 095-030-425 น้องบินมาพร้อมโปรโมชั่นดีๆอีกเช่นเคยค่ะ จอง 999 เท่านั้นเองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีน้องบินก็มีให้ รับไปเลยในส่วนของบัตรเสรีไทย Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งาน ที่สำคัญสำหรับเดือนมีนานี้นะคะ ฟรีขัดเคลือบสีใหม่อีกทั้งคันดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59% เท่านั้นเองค่ะฟรี 90 วันก็ยังมีให้ใครสนใจ รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ อย่ามัวแต่มองเดี๋ยวรถติดจองซะก่อนนะพี่นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องวินด้วยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ